สวัสดีครับมาพบต่อไปเลยนะครับผมลัคนาเมษนะครับ episode ที่ 7 และ 8 นะครับ 17 กรกฎาคมจนถึงประมาณ 18 กันยาเนาะกรกฎาคมสิงหากันยารวบย่อไปเลยนะครับ 2 เดือนนะครับตั้งแต่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว จนถึงรอบนี้ก็คือ 18 สิงหานะครับแล้วก็ไป 18 กันยานะครับเพราะว่าดวงดาวมีการเคลื่อนโคจรที่น้อยมากนะครับมีดาวไม่กี่ดวงที่ย้ายตามที่ผมได้ทำ intro ให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับลัคนาเมษนะครับเราก็มาแบบรูปแบบของเราก็เป็นแบบ Barbie เนาะเอาอวตารมาทำเป็น Barbie นะครับเอาอวตารมาเป็นกระดาษเอาน้ำจดมหาสมุทรโลกกว้างเนาะ <laughs> อะไรของมึงวะอ่ะนะไปดูลัคนาเมษกันเลยครับเมษเนาะเราก็จะแบ่งเดือนนี้เป็น2ช่วงนะครับก็คือมันเป็น2เดือนนั่นแหละครับเนาะเป็น2เดือนนะครับแล้วก็เดือนแรกมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับรูปแบบดวงดาวที่เห็นข้างล่างเนี่ยคือมันนิ่งมันไม่เดินเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันมี1 2 3 4 5 6 7 8 8 ดวงที่ไม่เดินนะครับ8ดวงที่ไม่เดินเลยมันเลยไม่มีอะไรจะทำนายนะครับดาวอาทิตย์ของคนลัคนาเมษเนาะไปอยู่ไหนครับไปอยู่ในเรือนของพันธุแปลว่าเป็นช้างเท้าหน้านะครับเพราะว่าอาทิตย์ไปอยู่ในพันธุแล้วอาทิตย์มีตำแหน่งเป็นมหาจักร17 กรกฎาคมจนถึงประมาณ18 สิงหาเลยมาแล้ว17 กรกฎาคมวันนี้วันที่5 สิงหาเพราะฉะนั้นจบช่วงนี้นะครับจบช่วงนี้มีดาวย้ายแค่2ดวงก็คือดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธเท่านั้นดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนของพันธุพันธุแปลว่าการขวนขวายเพราะฉะนั้นคนลัคนาเมษขวนขวายหางาน คนลัคนาเมษขวนขวายหางานคนลัคนาเมษขวนขวายหาความยิ่งใหญ่อำนาจหน้าที่การงานเพราะว่าอาทิตย์เป็นมหาจักรนะครับอาจจะมีเกณฑ์ที่คนลัคนาเมษเองจะต้องดูแลบ้านทำเป็นช้างเท้าหน้าอะไรประมาณนี้นะเพราะอาทิตย์มันเป็นมหาจักรไงนะพุธก็ต้องเจรจาเกตก็ต้องช่วยเหลือเนาะต้องช่วยเหลือคนในบ้านต้องหาความช่วยเหลือคนในบ้านก็ได้หรือต้องพูดต้องเจรจาคนในบ้านนะครับอังคารเป็นปุตตะความกล้าความขยันอาจจะตามมาดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเงินและความรักเพราะฉะนั้นการเงินและความรักอาจจะมีเข้ามาหรือให้การ ที่คำปรึกษาให้กับบริวารของเรานะครับการเงินมีเข้ามาเนาะความกล้าความขยันอาจจะน้อยหน่อยนะครับเพราะอังคารอยู่ในเรือนของปุตตะนั้นเป็นพินทุบาทนะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยกล้าไม่ค่อยขยันแต่ศุกร์ก็เป็นเรื่องของการเงินและความรักเนาะให้การคำปรึกษากับบริวารของเรามนุษย์ยูอยู่ในเรือนของกระดุมพระเวลามีมากก็มากเวลาไม่มีก็ไม่มีเลยนะครับมนุษย์ยูอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนของลาภะในนวางแสดงว่าในช่วงนี้ทั้งช่วงเลยเนาะยาวไปถึง18 กันยาเลย มีเกณฑ์จะได้เงินคนลัคนาราศีตุลมีไม่ใช่ตุลเมษแหมตุลเขาอยากได้เงินเนาะเมษเขามีเกณฑ์ที่จะได้เงินอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะกระดุมพระมีมนุษย์อยู่และมนุษย์อยู่มีนวางอยู่ในเรือนลาภะเวลามีก็มีมากเวลาไม่มีก็ไม่มีเลยนะครับต้องตีความแบบนี้อย่าตีความข้างเดียวว่าโอ้ยเขาบอกว่ามีไม่ใช่ครับเวลามีก็มีมากเวลาไม่มีมันก็คือไม่มีเพราะมนุษย์อยู่แปลว่าไม่มีก็ได้เนาะประมาณนี้นะครับ พฤหัสย้ายทับตัวเองอยู่นะก็ทับตัวเองอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะนั้นมีเรื่องของการเรียนรู้มีเรื่องของผู้ใหญ่เข้ามาเนาะมีผู้ใหญ่มาจีบได้ไหมมีคนแก่มาจีบได้ไหมมีราหูมาจีบได้ไหมได้เพราะ58ทับลัคนาต้องมีคน2ประเภทนี้เข้ามานะครับมีผู้ใหญ่หรือมีคนแปลกๆคนต่างชาติได้ไหมได้ประมาณนี้นะครับราหูอยู่ในเรือนของลัคนาเหมือนกันการเดินทางทำอะไรด้วยไหวพริบทำงานกลางคืนนะครับอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพันธุอาจจะแบบว่าหางานกลางวันแต่กลางคืนก็ไม่นอนเนาะเพราะราหูมันทำงานอยู่ตลอดเวลาราหูมาอยู่ในวินาศอาจถ้านอนไม่เต็มมันก็มีปัญหากับชีวิตได้เพราะราหูมันทับตัวเองแต่มามีนวางอยู่ในเรือนวินาศเห็นไหมครับเพราะนั้นบางทีนอนดึกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะนั้นก็นอนเช้าๆเนาะ นอนตอน6โมงนะครับนอนตอนเช้าๆคือเที่ยงคืนแล้วยังไม่ต้องนอนนอนตอน6โมงเขาเรียกว่านอนเช้าๆนะอ่ะราหูตกอยู่ในเรือนของวินาศแปลว่ามีเกณฑ์เดินทางไกลได้ไหมได้หรือความวุ่นวายทำให้เกิดความวินาศกับชีวิตตัวเองได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นตีความได้2อย่างเนาะช่วงนี้เลยทำให้คนลัคนา เมษวุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายเดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้ผู้ใหญ่ก็มาคดีความก็มีนะครับประมาณนี้นะพฤหัสเองมีนวางอยู่ในเรือนอะไรอยู่ในเรือนอลิเห็นไหมอลิแล้วเดี๋ยวค่อยมาเป็นปัตตานินะครับเพราะฉะนั้นนวางของเขาไปอยู่ในเรือนของอลิเพราะฉะนั้นวุ่นวายวุ่นวายกับผู้ใหญ่วุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของความรู้บางทีตอนนี้จะเรียนหนังสืออยู่โอ๊ยเรียนไม่รู้เรื่องนะเพราะ ไปเป็นพฤหัสตกอยู่ในเรือนนวางอลินั่นเองนะครับแล้วอะไรอีกดวงหนึ่งเสาอยู่ในเรือนของลาภะเป็นเกษตรบดีถือว่าเสาเองเนี่ยปีที่แล้วทำงานหนักตอนนี้เสามาเป็นลาภะให้ก็เป็นลาภผลจากการทำงานหนักเนาะลาภผลจากการอดทนยิ่งทำมากได้มากเพราะเสาเป็นเกษตรบดีในเรือนลาภะแล้วอยู่ตอนไหนตอนนี้ ตอนนี้อยู่ในเรือนมรณะแปลว่าตอนนี้อาจจะทำมากแต่ได้น้อยเนาะทำมากแต่ได้น้อยหรือได้ลาภจากการเสียชีวิตของผู้หญิงที่มีอายุก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า เสาเป็นลาภะลาภะมาตกมรณะเนาะเสาเป็นลาภะมาตกมรณะมีศูนย์เป็นนวางมีเกณฑ์ที่คนลัคนาราศีเมษจะได้ลาภจากคนที่มีอายุแล้วเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมตีความแบบนี้ก็ได้นะครับงั้นนี่คือดาวใหญ่ที่ทำหน้าที่ตรงนี้เนาะทีนี้พอดาวอาทิตย์ย้ายเข้าพันธุฉันก็ต้องอยากหางานฉันก็ต้องอยากจะ มีความยิ่งใหญ่นะครับแต่ฉันก็ต้องยิ่งใหญ่ในบ้านด้วยเพราะอาทิตย์มันเป็นช้างเท้าหน้าในพันธุนั่นเองพอดาวพุธย้ายเนาะ23 กรกฎาคมจนถึงประมาณ28 กันยาย้ายมนเป็นมหาจักรอุจจาวิราชราชาโชคมันก็จะทำให้ดาวพุธเองย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารนะก็มีการพูดกับบริวารมีการค้าขายกับบริวารมีการ ค้าขายมีการเจรจาขึ้นมาเรื่อยๆตอนแรกๆอาจจะไม่พูดเพราะว่ามันเป็นพุทธมนต์แต่เดี๋ยวมันอยู่ไปเรื่อยๆมันก็จะใช้ความฉลาดในการวางตัวใช้ความฉลาดในการใช้คำพูดในการพูดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรถ้าถามว่าคนที่ทำมาหากินเนาะทำงานราชการอาทิตย์เป็นพันธุมหาจักรคนนี้ต้องการที่จะ เลื่อนตำแหน่ง แต่ถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ทำมาหากินแบบพ่อค้าแม่ค้าเนาะ อ่ะช่วงแรกดีพอมาช่วงนี้อาจจะซบลงไปนิดหนึ่งนะเพราะว่าสี่มันเป็นปุตตะแล้วก็มนนะครับการเจรจาการค้าขายอาจจะลดน้อยลงไปเนาะประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้ามันลดน้อยลงไปทำยังไงอ่ะมันก็ต้องให้อาทิตย์มหาจักรทำงานไปขายกับพวกอาทิตย์มหาจักรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเนี่ยดาวช่วงนี้มันก็คือเรื่องของ ความต้องการงานความต้องการความยิ่งใหญ่การเจรจาค้าขายนะครับพอไปดูในช่วงอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เป็น18 สิงหานะเดือนหน้าเลยก็คือกลางเดือนนี้ใช่ไหม18 สิงหาจนถึงประมาณ18 กันยานะครับดาวอาทิตย์ย้ายนะครับย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยราศีสิงห์ก็เป็นเรือนปุตตะของเขานะครับเพราะฉะนั้นอาทิตย์ไปเป็นปุตตะละเขาบอกว่ามันเป็นพินทุบาท มันเป็นพินทุบาทในดวงชะตาแปลว่าหน้าที่การงานอาจจะไปตกอยู่กับลูกหลานบริวารของเราเฮ้ยเราอยากได้ตำแหน่งแต่ปรากฏว่าบริษัทเขาเอาตำแหน่งไปให้ลูกน้องเราอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าใครมีลูกเนาะราศีเมษที่มีลูกลูกก็จะได้ตำแหน่งนะครับลูกก็จะสอบเข้าได้อะไรประมาณนี้เพราะอาทิตย์ไปเป็นเกษตรบดีด้วยแล้วอยู่ในเรือนปุตตะตัวเราเองอ่ะไม่ค่อยได้อะไรแต่บริวารเราอ่ะจะได้นะครับเพราะนั้นก็เลือกเอาว่าจะสนับสนุนบริวารหรือจะคัดค้านมันดี เนาะแต่ถ้าคัดค้านมันถ้าจะไม่สนับสนุนบริวารเอ้ยฉันไม่มีบริวารอยู่แล้วฉันไม่ให้บริวารได้ดีกว่าฉันหรอก เพราะนั้นฉันก็ต้องให้อาทิตย์ปุตตะทำงานเยอะๆเสนอหน้าเยอะๆทำเป็นไหม146เนาะ14คือการทำสัญญา4แปลว่ายิ้ม6แปลว่ายิ้มเนาะ เพราะนั้น146ทำตัวดีๆให้เขาเห็นหนังหน้านิดหนึ่งนะครับอ่ะต่อไปมันก็เป็นการย้ายอีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์แทนที่เขาจะย้ายลงเขากลับย้ายขึ้นกลับไปอีกนะกลับไปอยู่ในเรือนของพันธุ เป็น6ที่อยู่ในเรือนของพันธุแล้วก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วยเฮ้ยได้โชคจากที่บ้านเว้ย อ๋อมีเกตอยู่ด้วย มีเกตมี6มีอยู่ด้วยเอ๊ะ หรือว่าฉันจะซ่อมบ้าน เพราะว่ามันมาพักอยู่ในเรือนพันธุเวลา6ไปอยู่ในพันธุเขาบอกว่าต้องซ่อมบ้านซ่อมรางน้ำ ท่อน้ำอะไรประมาณนี้ก็เกตก็แปลว่าใหม่ใช่ไหม69 69ไม่ได้แปลว่าท่าเนาะ69ก็แปลว่าการทำให้ใหม่ทำให้ดูดีแปลว่ามีเกณฑ์ที่คนลัคนาเมษจะทำการซ่อมบ้านนะครับในช่วงนี้นะครับคนลัคนาเมษมีการซ่อมบ้านในช่วงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะ69พันธุมีเกณฑ์ที่จะต้องการหาเงินได้โชคจากเรื่องบ้าน อาจจะมีเรื่องของการค้าขายที่ดิน อะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนอยากขายที่ดินหมดเลยอ่ะ เนาะมีที่ดินกันเยอะเนาะ ก็ขายไปแล้วกันเนาะประมาณนั้นอ่ะตายไปก็เอาไปไม่ได้ก็ขายไปเถอะอ่ะเนาะเพราะฉะนั้น69นะครับ69อยู่ในเรือนพันธุก็มีเกณฑ์ที่จะอยากจะขายเนาะจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้นะราศีเมถุนใช่ไหมเมถุนเขา มันเป็นกระดุมพระใช่ป่ะแล้วเขาก็จะมีลาภมีอะไรของเขาด้วยนะครับทีนี้พอในช่วงที่3เนาะจากศุกร์ที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับในช่วงที่3ดาวเกตก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของสหัชชะคนรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีกัลยาณมิตรเข้ามานั่นเองนะครับมีกัลยาณมิตรเข้ามาหรือเขาบอกว่าเกตมหาอุดเนาะต้องทำตัวให้แบบว่าดีหน่อยเนาะอบรมบ่มนิสัยจะได้ไม่ โดนความชั่วความอะไรมาทำร้ายเรานะเกาะแห่งความดีนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็คืออาจจะมีกัลยาณมิตรเข้ามาหรือว่าการช่วยเหลือเพื่อนแบบปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะครับเห็นไหมครับดาวในช่วงนี้มันเดินกันแค่นี้เองอ่ะ <laughs> มันก็เลยแบบว่ามีเรื่องคือคุณต้องรู้ว่าดาวใหญ่ทำหน้าที่อะไรในช่วงนี้ก่อนเนาะเสร็จแล้วดาวเล็กอ่ะอาทิตย์ย้ายพันธุอ่ะฉันเป็นช้างเท้าหน้าฉันต้องการงานพออาทิตย์เป็นปุตตะเอ้างานไปดันไปอยู่ในเรือนของลูกน้องดันไปตกสิ่งดีๆไปตกกับลูกน้องเพราะเป็นพันธุบาทเพราะนั้นฉันก็ต้องพยายามเสนอหน้าฉันต้องพยายาม present ตัวเองนะครับให้มันได้ประมาณนี้เนาะดาวอังคารเองมีการย้ายด้วยเหมือนกันนะเขาก็ย้ายมาอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยอลิเพราะฉะนั้นบางทีกล้าขยันมากจนเกินไปคนก็หมั่นไส้เรานะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางมีปัญหาเกี่ยวกับพวกรถมอเตอร์ไซค์มีปัญหาเกี่ยวกับพวกของแหลมของมีคมเพราะอังคารคือพวกนี้นะครับก็ต้องระวังนะครับก็ต้องระวังตรงนี้ไว้มีดาวที่เสียอยู่แค่ดวงเดียวคือดาวอังคารเพราะฉะนั้นดาวอังคารก็คือบริจาคเกี่ยวกับรถเข็นไม้เท้าคนพิการนะครับเพราะฉะนั้นก็ไปแก้ตรงนี้สำหรับคนลัคนา เมษนะครับถือว่าเมษก็ไม่เสียอะไรเห็นไหมครับรูปแบบของดวงดาวถือว่าในช่วงนี้เมถุนเมื่อกี้ก็ดีนะครับเมถุนเสียตรงที่มฤตยูอยู่ตรงนี้7ปีเนาะทำบุญลงศพพอมาเป็นเมษปุ๊บเมฆดีตรงที่พฤหัสทับตัวเองราหูทับตัวเองแต่มันวุ่นวาย เนาะเสาร์มาเป็นลาภะลาภผลให้เราเนาะมฤตยูมาเป็นกระดุมพระมีก็มีไม่มีก็ไม่มีเนาะที่เหลือมันก็เดินอยู่ในช่วงแถวๆนี้สาชะพันธุปุตตะเรื่องบ้านทั้งนั้นอะเรื่องบ้านเรื่องอะไรเงี้ยทั้งนั้นเลยบริวารของเรานะครับเพราะฉะนั้นมีอังคารดวงเดียวที่ตกอยู่ในเรือนของอริเนาะไม้เท้ารถเข็นคนพิการเพราะนั้นก็ไปดูแลตรงนี้นะครับสวัสดีครับ